กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ
เชิญครับ
ผมศาสตรา ศรีปานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2จังหวัดสงขลา เด็กหาดใหญ่พรรครวมไทยสร้างชาติครับ วันนี้ผมขอร่วม อภิปรายร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2567 งบประมาณ 3.48 ล้านล้านบาท เป็นการตั้งงบประมาณ ที่น่าจะเยอะที่สุดในรอบ 10 ปีครับ ซึ่งงบประมาณนี้ ก็จะใช้เป็นเครื่องมือ ในการขับเคลื่อนนโยบายดีๆ ขับเคลื่อน เรื่องเศรษฐกิจ แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมโครงสร้างพื้นฐาน พืชผลทางเกษตร ให้พี่น้องประชาชน เมื่อวานนี้ครับท่านประธาน พรรครวมไทยสร้างชาติของเรา ก็ได้อภิปรายไปแล้วและให้ความสำคัญ กับความโปร่งใส ความเป็นธรรม และการใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งท่านเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์ ท่านก็ย้ำว่างบประมาณ100ที่มี ให้ส่งไปถึงพี่น้องประชาชน ให้ได้เต็มร้อยครับ ซึ่งเมื่อวานนี้จากคำแถลง ของ นายก รัฐมนตรี รายจ่ายประจำปี 2567 นั้นขอสไลด์ครับ ผมได้ให้ความสนใจ ในเรื่องของยุทธศาสตร์ที่2ข้อที่4เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยว ซึ่งนายกเศรษฐาทวีสิน เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 ได้แถลงนโยบายต่อที่ประชุมสภา ในเรื่องของการท่องเที่ยวไว้อย่างน่าสนใจครับ ว่ารัฐบาล จะผลักดันการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว กระจายรายได้กระจายโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย และยังมีควิกวิน ซึ่งน่าสนใจเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการเปิดประตูรับนักท่องเที่ยว การอำนวยความสะดวกต่างๆให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามา ปรับปรุงขั้นตอนการขอวีซ่าฟรีวีซ่าให้ประเทศต่างๆเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวมากมาย ส่วนตัวผมเองครับผมเป็นลูกสงขลาเป็นเด็กหาดใหญ่ วันนี้ต้องขอขอบคุณรัฐบาล ที่ ล่าสุดได้มีการ ยกเลิก ใบตม.6 หรือ TM6 ซึ่งเราประสบปัญหาที่ด่านสะเดาจังหวัดสงขลาในการเข้าออกของนักท่องเที่ยว มีความแออัดครับซึ่งผมก็ได้ต่อสู้ในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้มานาน จนวันนี้ครับนักท่องเที่ยวมีความพึงพอใจมาก จนตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียวันนี้ ขึ้นสูงเป็นอันดับหนึ่ง ของประเทศไทย ทำให้เจ้าของโรงแรมพ่อค้าแม่ค้าต่างๆมีรายได้ มีการจับจ่ายใช้สอย ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ อีกประเด็นที่ผมสนใจนั่นก็คือแผนงบประมาณกระตุ้น การท่องเที่ยว ซึ่ง ตั้งเป้าว่าจะนำเงินเข้าประเทศ 3.5 ล้านล้านบาทครับ ซึ่ง ความท้าทายนี้เราเคยทำได้แล้ว ในสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เมื่อปี 2562 มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากที่สุดถึง 39.8 บวกลบ 9 ล้านคน นี่คือข้อมูลจาก กองเศรษฐกิจกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา มากกว่านั้นครับ วันนี้การจัดสรรงบประมาณต่างๆนั้นผมคิดว่ามีความสอดคล้อง กับการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ในเรื่องของการยกระดับเมืองรอง และเป็นความท้าทายอย่างยิ่งนะครับ ซึ่ง มีการจัดสรรงบประมาณในเรื่องของสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางอะไรต่างๆ ผมคิดว่าถ้าจะยกระดับเมืองรองเนี่ย เรื่องสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานมีการจัดสรรงบประมาณ แบบนี้เมืองรองถึงจะได้ประโยชน์ครับ เพราะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่ๆงานอีเวนต์ระดับโลกงานไมซ์งาน festival ต่างๆเนี่ยเขาไม่ไปเมืองรองครับ ถนนไม่ดีห้องน้ำไม่ดี ไม่มีทางครับที่ งาน ที่จะไปจัดในเมืองเล็กๆเมืองบ้านนอกเมืองชนบท จะสามารถที่จะจัดงานใหญ่ๆกระจายรายได้ตามนโยบายของรัฐบาลเพราะฉะนั้นการจัดสรรงบประมาณแบบนี้ครับถูกต้องที่สุดเลย ยกตัวอย่างเหมือนประเทศญี่ปุ่นครับ ที่มีหมู่บ้านเล็กๆต่างจังหวัดพื้นที่ห่างไกล ตัวเราเองก็อยากไป นี่แหละครับคือการยกระดับการเที่ยวกระจายรายได้กระจายโอกาสครับ จึงขอให้กำลังใจกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับและเป็น ความท้าทายที่สำคัญเลยในการ balance งบประมาณ ตามนโยบายกระจายรายได้เมืองรองและเมืองหลัก อย่างนี้ครับสุดท้ายครับ เมืองหลักเนี่ย มันเหมือนกับเค้กที่เสร็จแล้ว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแค่เอาเชอรี่ไปวางครับ และบอกว่าเสร็จแล้ว มีงานต่างๆไปลงที่นั่นเพราะโครงสร้างพื้นฐานเขาพร้อมเขาเป็นเมืองที่ได้เปรียบ มีทั้งนายทุน มีทั้งโอกาสมีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวมากมายแต่เมืองรองไม่มีครับ วันนี้ การท่องเที่ยวและกีฬาต้องคิดใหม่ทำใหม่ คิดใหม่ทำใหม่ถ้าอยากกระตุ้นเมืองรอง ต้องจัดสรรงบประมาณให้ดีๆลงไปสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกที่เมืองรอง ถ้าเป็นเค้กกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะต้องไป ผสม เค้ก ไปอบเค้ก แล้วค่อยเอาเชอรี่ไปวาง นั่นคือเสร็จครับ พรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้ ขอโหวตร่าง งบประมาณวาระที่1นี้ให้ผ่าน และอยากจะเชิญชวนทุกท่านครับ ให้โหวต งบประมาณวาระที่1นี้ และผมขอ วิงวอน นะครับว่า วันนี้เนี่ย จะต้องใช้งบประมาณนี้อย่างคุ้มค่า และให้คิดอยู่ในใจเสมอว่างบประมาณทุกบาททุกสตางค์นี้คือภาษีของพี่น้องประชาชนครับขอบพระคุณครับ